สวัสดีครับพบกับผมครับ Rock Small View นะครับกับ World Camera Channel นี้นะครับ วันนี้นะครับผมมากับเลนส์ TTartisan 28mm f5.6 ตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็ขอฝาก World Camera Channel ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ช่องทาง World Camera ต่างๆนะครับที่ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะครับ Subscribe sub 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 กันนะครับ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆ น้องๆนะครับได้ทำวิดีโอดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน เอาล่ะครับเข้ามาสู่ตัวนี้นะครับเลนส์ TTartisan 28mm f5.6 ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ manual focus นะครับเลนส์มือหมุนนั่นเองนะครับกับเลนส์ TTartisan ตัวนี้นะครับตัวนี้ออกแบบมาเป็นเมาส์ M Leica นะครับหรือว่าเมาส์ full frame นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้กับกล้อง mirrorless ต่างๆนะครับก็หาอะแดปเตอร์มาใส่กันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยี่ห้ออะไรก็ตามของกล้องเพื่อนๆนะครับก็หาอะแดปเตอร์มาใส่กันนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ที่เหมาะกับงาน street มากๆนะครับจ๋าๆเลยนะครับใครที่สาย street นะครับไม่ควรพลาดนะครับกับเลนส์มือหมุนตัวนี้นะครับโดยตัวนี้จะประกอบ hood เลนส์มาให้ด้วยนะครับตัวนี้เขาจะมี hood เลนส์แบบนี้นะครับมาให้ในกล่องเลยเป็น hood ทรงคลาสสิกมากๆนะครับถอดให้ดูนะครับเขาจะใช้ระบบเกลียวหมุนล็อกตัวนี้แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้นะครับจะเป็นฝาล็อกแบบนี้ครอบไปกับหน้าเลนส์ของเขานะจะกระดกลิ้นทำไมแล้วก็จะมีสกรีนตัวนี้มาด้านหน้าเป็น hood เลนส์ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าคลาสสิกมากๆตัวนี้สวยงามนะครับทำจากทองเหลืองนะครับวัสดุเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็เคลือบด้วยสีดำครับแล้วก็มาครอบกับตัวเลนส์ตัวนี้นี่คือตัวเลนส์นะครับมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับใช้คำว่าค่อนข้างไม่ได้คือเล็กมากๆคือเล็กเลยแหละครับไม่ใช่แค่ค่อนข้างนี่ถอดได้ดูนะครับเป็นเลนส์ที่เล็กที่สุดนะครับเล็กมากๆนะครับเหมาะกับกล้องที่เป็น rangefinder นะครับที่เป็น body เหล็กแบบนี้นะครับที่เป็นสี two-tone แบบนี้นะครับเพราะว่าตัวเลนส์ของเขานะครับเป็นสีเงินโลหะสวยงามนะครับแล้วก็เป็นทองเหลืองนะครับในเกลียวด้านหลัง นะครับ น้ำหนักค่อนข้างดีนะครับตัวเลนส์ของเขาเดี๋ยวบอกน้ำหนักก่อนนะครับจะอยู่ที่151 กรัมด้วยกันนะครับลองมาดูกันที่ตัวหน้าตาของ body lens กันก่อนนะครับโดยวงแหวนแรกนะครับด้านหน้านี้นะครับเราสามารถใส่ฟิลเตอร์เข้าไปได้เลยนะครับที่ขนาด 37มิลลิเมตรนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเล่นกับแสงเล่นกับฟิลเตอร์สีต่างๆนะครับก็จะใส่ฟิลเตอร์ด้านหน้าได้เลยนะครับแล้วก็วงแหวนถัดมานะครับก็จะเป็นวงแหวนปรับ f stop นะครับจะเริ่มที่ f 5.6 นะครับนี่นะครับ 5.6 นะครับไปแคบสุดที่ f 22 ด้วยกันแล้วก็วงแหวนด้านล่างสุดนะครับนี่ตัวนี้จะเป็น character ของเขาเลยนะครับเขาออกแบบมาให้วงแหวนตัวนี้นะครับมีตัวล็อกตัวนี้นะครับที่ผมกดให้ดูพอเรากดปุ๊บเราก็จะสามารถหมุนนะครับตัวนี้เป็นการปรับโฟกัสนะครับระยะโฟกัสที่เขาให้มาโฟกัสใกล้สุดอยู่ที่1เมตรด้วยกันครับแล้วก็ไกลสุดถึง Infinity ตัวนี้นะครับ character ของเขาตัวนี้นะครับก็คือเมื่อเราหมุนมาที่ระยะ Infinity ตรงนี้นะครับมันก็จะทำการล็อกนะครับจะไม่มีการ เคลื่อนโฟกัสเลยนะครับ มันจะทำให้เหมาะกับการเดิน snap ถ่ายภาพนะครับ ในระยะที่เราต้องการได้ คือเราคำนวณไว้เลยว่าเกิน 1 เมตรขึ้นไป หรือว่า 5 เมตรขึ้นไปเนี่ยเราสามารถ snap ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ที่ f stop 5.6 ถึง f 22 เนี่ยนะครับไม่มี out focus แน่นอนนะครับ แล้วเราก็กะระยะด้วยการเดินเข้ากับเดินออกเอา อันนี้ผมได้ลอง snap มาแล้วกับการเดินถ่ายภาพทั่วไปนะครับ ตามตึกต่างๆ ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ใช้วิธีการเดินเข้ากับเดินออกนะครับก้าวเดียวนะครับ แล้วก็ snap ได้เลยนะครับ ใช้งานได้อย่างว่องไวนะครับ ด้วยโฟกัสแบบนี้นะครับเวลาหมุนก็จะเป็นแบบนี้หน้าตา มันก็จะล็อกโฟกัสไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะง่ายๆมากๆนะครับ เราแค่เล็งนะครับดู peaking แล้วก็ snap ได้เลยอย่างง่ายนะครับ โดยที่ตัวของเลนส์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องโครงสร้างภายในของชิ้นเลนส์นะครับ ตัวเลนส์ 28 TT 28มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ f 5.6 ตัวนี้นะครับ ให้ชิ้นเลนส์มาทั้งหมด 7 ชิ้นเลนส์นะครับ ใน 4 กลุ่มด้วยกันนะครับ โดยที่มีไดอะแฟรมมาให้ถึง 6 ใบ blade ด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับ เป็นชิ้นเลนส์ LD นะครับ แล้วก็ High Index นะครับ มาอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็ f stop กว้างสุดที่ 5.6 นะครับ ถึง f stop ที่ f 22 ด้วยกันนะครับ ระยะโฟกัสใกล้สุดอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการบ่งบอกว่าเลนส์ตัวนี้นะครับเหมาะกับการ street โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าระยะโฟกัสเขาที่อยู่ระยะ 1 เมตรเนี่ยไม่ได้ใกล้เลยนะครับ กับตัวนี้นะครับมาที่เมาส์ full frame นะครับหรือว่าเมาส์ M Leica นะครับอย่างที่บอกแล้วก็องศาการรับภาพของเขาให้มาที่กว้างสุดอยู่ที่ 72 องศาด้วยกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างกว้างครอบคลุมนะครับการใช้งานนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์หน้าฟิลเตอร์ของเลนส์นะครับก็จะอยู่ที่ 37มิลลิเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวเขานะครับค่อนข้างดีนะครับอยู่ที่ 151 กรัมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็บวกกับขนาดของเขานะครับผมบอกเลยอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับเล็กนะครับสวยงามนะครับเหมาะกับการใช้งานกับ mirrorless นะครับที่เป็น body โลหะแบบนี้นะครับหรือว่า body two tone สีที่เป็นสี two tone หรือว่ากล้อง range finder นะครับหรือว่าตระกูลพวก Leica ต่างๆนะครับหน้าตาเขาจะค่อนข้างสวยแล้วก็คลาสสิกนะครับผลที่ได้นะครับจากการถ่ายภาพนะครับส่วนใหญ่นะครับการใช้งานจะออกไปในแนวทางของ street นะครับซะส่วนใหญ่เดินถ่าย snap ไปต่างๆนะครับจะให้ผลที่ค่อนข้างดีนะครับไวใช้งานง่ายคล่องตัวนะครับแล้วก็ภาพที่ได้นะครับถ้าอยู่ในระยะโฟกัสนะครับจาก 2 เมตรขึ้นไปนะครับ Infinity นะครับจะให้ภาพที่ค่อนข้างคมชัดนะครับไม่หลุดโฟกัสอย่างง่ายนะครับอันนี้จะเป็นข้อดีของตัวนี้ของเขาเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสีสันนะครับให้มาค่อนข้างตรงนะครับเพียงแค่เราปรับจูนที่ตัวกล้องนะครับก็จะให้สีได้ตามตรงที่เราต้องการเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของการใช้งานเล่นแฉกเล่นแฉกแสงนะครับก็จะไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ CA นะครับแทบจะไม่มีเลย ถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ distortion นะครับเรื่องของการตีบขอบภาพนะครับไม่มีเลยนะครับด้วยระยะเลนส์แบบนี้นะครับ 28มิลลิเมตร 5.6 ตัวนี้นะครับถือว่า รวมๆแล้วนะครับเอาง่ายๆเลยว่าตัวนี้นี่เหมาะมากๆนะครับกับการเดินเที่ยวถ่ายภาพทั่วไปแบบ snap นะครับ street นะครับสายชิลทั่วไปนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับใครเพื่อนๆที่มองหาเลนส์สไตล์นี้นะครับแบบนี้อยู่แบบ manual มือหมุนนะครับคลาสสิกนะครับเหมาะกับกล้องที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วนะครับก็แนะนำเลยนะครับ TTartisan 28mm f 5.6 ตัวนี้นะครับจะเป็นเลนส์ติดกล้องไปกับทุกที่กับเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ World Camera ทุกสาขานะครับก็ไปติดตามกันไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับว่าจะเป็นเลนส์ TTartisan ตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามกันนะครับที่ช่องทาง World Camera Channel นี้และช่องทาง World Camera Social ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook คือเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆได้เข้าไปติดตามรับชมกันนะครับกับ World Camera ของเราแล้วก็ติดตามวิดีโอดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องทางนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีจ้า